ชื่ออรพันธ์นามีผลค่ะ ชื่อเล่นชื่ออุค่ะ มาจาก บริษัท PSP Specialty ค่ะ ก็ในสายงานนะคะ ก็คือจะเป็นในส่วนของโรงงานเป็นการผลิตสินค้า ทีนี้ในส่วนที่งานรับผิดชอบเนี่ยจะเป็นในส่วนของ การขายบัญชีประมาณนี้ ด้วยการทำงานเนี่ยก็คือจะเป็นการ รับนโยบายมาว่าต้องการทำอะไรบ้างนะคะ ในของแต่ละงาน ทีนี้พอเวลาเรา รับงานมาแล้วเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องเอาไปเขียนอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นงานที่รับมาก็คือเป็นงานเว็บการเขียนพัฒนา ก็เราก็เริ่มตั้งแต่วิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์งานว่าต้องการอะไรบ้าง แล้วก็เป็นนำมาพัฒนาโปรแกรม แล้วก็จากนั้นก็เอาไป training กับ user เพื่อใช้งานต่อไป ก็จะเป็นในส่วนของ ข้อตกลงพวกเป็นการ flow การทำงาน อันนี้เป็นจุดสำคัญเลยว่างานที่เราได้รับมอบหมายมาเนี่ย คือ วัตถุประสงค์เนี่ยทำเพื่ออะไรนะคะ จากนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องไปวิเคราะห์ต่อก็คือว่าเราจะต้อง input ก็คือรับข้อมูลอะไรมา เพื่อที่จะได้อย่างเช่นรายงานให้กับผู้บริหาร รายงานตัวเนี้ยเราก็ต้องไปคุยกับ user ว่า user เขาต้อง input ข้อมูลอะไรให้เราบ้าง แล้วเราก็นำมาประมวลผลแล้วก็ทำเป็นรายงานให้ผู้บริหารดู ตรงเนี้ยมันก็อาจจะมีในส่วนของที่เราต้องโฟกัสกับ user อะว่าจะต้องทำงานตรงเนี้ยให้ถูกต้อง cert ที่ได้ไปก็คือเป็นการการันตีนะคะ ก็ในส่วนที่เราเรียนมานะคะ ว่าเป็นพื้นฐานที่เราได้เรียนอย่างถูกต้องมานะคะ สอนถูกจุดนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการมาเรียนเนี่ย เพราะว่าให้แบบปูพื้นฐานให้เราได้รับความรู้ได้ถูกต้องนะคะ แล้วก็สามารถนำเอาฟังก์ชันการใช้งานของภาษาที่เราเขียนเนี่ยไปใช้งานได้ถูกต้องให้ถูก ตามหลักภาษาของ JavaScript ค่ะ คือไงอ่ะ มันจะเหมือนแบ่งเป็น section บทเรียนหนึ่งเวิร์กช็อปบทเรียนหนึ่งเวิร์กช็อปบทเรียนหนึ่งเวิร์กช็อปแบบนี้ไปเรื่อยๆอ่ะอาจารย์เขาก็จะ คืออาจารย์อ่ะมีสำเร็จรูปของเราที่เขาเป็นเฉลย แต่เขาปล่อยเวลาให้เราเนี่ยทำเวิร์กช็อป แล้วก็มีเป็นบางส่วนให้เราแบบ create เอง อย่างเช่นมีแค่ สมมติฟังก์ชัน ฟังก์ชันเราบอกว่าเอาเมาส์คลิกแล้วเป็นการเช็คข้อมูลอย่างเงี้ยแต่อาจารย์ไม่เขียนเช็คให้เราให้เราคิดเองแล้วเราก็เช็คข้อมูลเอง create เอง เขาไม่ได้ปิดกั้นเราเพราะว่าการเขียนแบบเนี้ยแต่ละคนไม่มีผิดถูกแต่ สุดท้ายมันได้เหมือนกันแต่ว่าการเขียนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่า มันควรหรือไม่ควรแค่นั้นเองอย่างเช่นสมมติอะ การเขียนรูปแบบที่หนึ่งอะไม่ผิดแต่ไม่ควรเพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันที่เก่าแล้วไม่อัปเดตแล้วเราควรที่จะเขียนฟังก์ชันที่2นะ มันโอเคมัน active กับ support กับทุกอันคืออันนี้อาจารย์ก็บอกเป็นพวก syntax บางตัวที่ตามหลักการมันไม่ผิดไวยากรณ์มันไม่ผิดแต่ว่าไม่ควรเขียนแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ควรใช้งานแล้วเป็นการสอน concept ในการดูว่าการไล่เนี่ยมันจะมองตั้งแต่อย่างเช่นที่เรียนมาก็คือมันเป็น node ใช่ไหมการมอง JavaScript อะมันจะเป็นการมองหัวแล้วแตกเป็นลูกเป็นกราฟต้นไม้ประมาณนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าพอเวลาเราเขียนตัวเนี้ยมันจะวิ่งไปอยู่ตรงไหนของกราฟต้นไม้นี้ เป็นการเก็ตเข้ามา ไม่ได้เป็นการแบบมองไปทีปืดทั้งหมดเลย ประมาณนี้แล้วก็มีเป็นพวกสไตล์การเขียนแบบ การย่อโค้ดอะไรเงี้ยมันมีการเขียนได้หลายรูปแบบ เวิร์กช็อปก็เป็นการนำสิ่งที่เราเรียนรู้มาเนี่ยเอามาใช้งานจริงแล้วก็มีการประยุกต์ใช้ด้วย ฟังก์ชันต่างๆที่เราเรียนมาเนี่ย ของ JavaScript เนี่ยมีความสามารถใช้งานได้ยังไงบ้างแล้วก็เอามาประยุกต์กับการใช้งานจริงๆที่ใช้แน่ๆก็คือเป็นพวกการคำนวณ ต่างๆอันนี้คือเราใช้แน่นอน แต่ว่ามันจะ advance ขึ้นไปก็คือเป็นการที่เอาไปคำนวณแบบคือรายงานหนึ่งที่เราเอามาใช้งานเนี่ยมันจะมีการคำนวณอย่างเช่นยอดขายอย่างเงี้ย การคำนวณแบบมันก็ต้อง support กับผู้บริหารอย่างเงี้ยอันนี้คือเราใช้แน่ๆไง ก็เริ่มตั้งแต่ดิวเลยก็คือ พวกคอร์สเนี่ยก็ดูน่าสนใจ นะคะการติดต่อกับทีมงานก็คือรวดเร็วดีนะคะ แล้วก็อย่าง หลักสูตรที่เรามาเรียนเนี่ยก็โอเคค่ะเป็น พื้นฐานที่ดีครอบคลุมอยู่แล้วก็อาหารก็อร่อยJavaScript เนี่ยก็ น่าสนใจอยู่เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเรายังมีการพัฒนาเว็บไซต์ซึ่ง JavaScript เนี่ยมันเป็นภาษาแบบพื้นฐาน standard อยู่แล้วที่เราจะต้องใช้งาน ทีนี้ถ้าเราแบบมาปูพื้นฐานจากการเรียนที่เนี่ยมันก็โอเคนะคะ ก็ สามารถนำไปใช้งานได้จริงประยุกต์ใช้งานได้จริง ก็อาจารย์ก็สามารถตอบคำถามที่เราสงสัยได้